จุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของ INTJ มีอะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ จุดแข็งข้อที่ 1 นะคะ INTJ จะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ แล้วก็ยึดมั่นในเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนมาก ข้อที่ 2 INTJ วางแผนแล้วก็คิดอย่างเป็นระบบ ข้อที่ 3 INTJ วิเคราะห์เก่งมาก ข้อที่ 4 INTJ เรียนรู้ได้ลึกและเรียนรู้ได้เร็ว ที่ 5 INTJ ไม่ยึดติดกับอารมณ์ มาฟังจุดอ่อนของ INTJ กันบ้างนะคะ จุดอ่อนหลักๆเลยนะคะ INTJ แสดงความรู้สึกไม่เก่งเลยแบบไม่เก่งเลย ข้อที่ 2 นะคะ ดูผิวเผินหรือว่าสนิทแล้วก็ตามเถอะ INTJ มักจะดูเป็นคนเย่อหยิ่งหรือว่าเย็นชานะคะ หรือถ้าบางครั้งเราก็มักจะเรียก INTJ ว่าทำไมนายชอบขี้เก๊กจังเลย ข้อที่ 3 INTJ จะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแบบไม่มีเหตุผล INTJ จะเป็นคนที่คาดหวังกับตัวเองและผู้อื่นสูง อันเนี้ยเหมือนเราเลย เหมือน INFJ เลย INTJ มักไม่ค่อยเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นในบางสถานการณ์ แม้กระทั่งบุคคลนั้นจะเป็นแฟนก็ตามเถอะ เพื่อนว่าใครที่มาฟังคลิปนี้แล้วเป็น INTJ หรือว่ามีแฟนเป็น INTJ หรือมีเพื่อนที่เป็น INTJ แล้วมันตรงกับข้อไหนบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ